กรณีถ้าต้องการวาด หน้าคนหรือว่าวาดรูปในเอกสารในแฟ้มนะครับ ตรงเนี้ยให้เรากดบวกด้านขวาบนมันจะมีบวกอยู่ข้างๆรูปดินสอนะครับ ให้เรากดบวกไปแล้วก็ เลือกเอกสารที่เรามีอยู่ในระบบได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าทางคลินิกมีเป็นฟอร์มของตัวเองก็สามารถส่งให้เราเพิ่มให้ได้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าต้องการเลือกเนาะเราเลือก เอกสารได้เลยมันก็จะขึ้นกรอบสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็กด add ด้านขวาล่างได้เลย เมื่อเรากด add นะครับ ตรงนี้เนาะมันก็จะมีเอกสารนะครับ ตรงนี้ที่เพิ่มมาเนาะเราก็เลือกเอกสารที่เราเพิ่มมา ถ้าเป็นเอกสารใหม่ที่เพิ่มมานะครับ มันก็จะมีตุ่มสีส้มตัวนี้นะครับเด้งขึ้นมาให้เนาะก็คือจะเป็นเอกสารที่เราเพิ่มวันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการเขียนนะครับ ให้เราคลิกที่เอกสารตรงมาที่ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็กดที่รูปดินสอด้านขวาบนได้เลย ถ้ามาตรงนี้นะครับ เราก็จะมีให้สามารถขีดเขียนตรงนี้วาดภาพได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนาะมันก็จะสามารถวาดหรือขีดเขียนต่างๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เราก็จะกดเสร็จสิ้นตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกนะครับที่เราเขียนมา อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนในแฟ้มนะครับ ซึ่งถ้า สมมุตินะครับ ถ้าเราต้องเขียนตรง vital sign vital sign ตรงนี้ครับ จะไม่สามารถเขียนได้เนาะจะเป็นการพิมพ์โน้ตนะครับ ถ้าต้องการเขียนตัวเนี้ย จะไม่สามารถเขียนผ่านปากกา แล้วก็วาดรูปลงตรง vital sign ได้นะครับ ต้องถ้าต้องการวาดรูปจะวาดได้เฉพาะในแฟ้มที่เป็นเอกสารที่เรามีฟอร์ม gen ไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถใช้ตัวฟังก์ชันนี้ได้